สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งถ้ำเสือเหลืองจูด เบลลิงแฮม ตั้งแต่หนูจูดเข้ามารับเสื้อหมายเลข 22 ในถิ่น Signal Iduna Park ของบริษัทดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะครับเขาเข้ามาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นลงไปแล้วถึง 35 เกมในทุกรายการทั้งบอลลีกบอลถ้วยและก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะทำไปได้เพียงแค่ 1 ประตูในเกมเดเบโพคารอบแรกที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยบุกไปชนะด้วยบวกได้ถึงถิ่น 5-0 และก็ทำแอสซิสต์ไปได้อีก 4 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูแบบไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเพิ่งจะอายุ 17 ปีเท่านั้นแถมนี่คือการย้ายมาเล่นต่างแดนครั้งแรกของหนูจูดถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมชาติอย่างเจดอนซานโชอยู่ในทีมก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีนะครับโดยเขาเนี่ยสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและก็ขึ้นมามีส่วนสำคัญในเกมรุกของดอร์ทมุนด์และออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับดอร์ทมุนด์ไปแล้วถึง 19 เกมในฤดูกาลนี้แถมเขาได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับจากเดิมเนี่ยที่ได้รับกับเบอร์มิงแฮมอยู่ที่145 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่พอมีกับดอร์ทมุนด์ครับกระโดดเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับมาเป็น 52,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว และหลังจากที่หนูจูดคนนี้ครับลงเล่นกับเบอร์มิงแฮมเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลทางสโมสรเนี่ยได้ประกาศเลยนะครับว่าจะยกเลิกเสื้อหมายเลข 22 ของสโมสรทันทีโดยจะไม่นำกลับมาสวมใส่อีกเพื่อให้เกียรติและก็เป็นแรงบันดาลใจกับนักเตะรายอื่นๆที่อาจจะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อกับสโมสรและก็ได้โอกาสย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรใหญ่ๆเหมือนกับหนูจูดคนนี้ซึ่งทางแฟนบอลของเบอร์มิงแฮมเองนะครับก็ไม่เห็นด้วยเลยครับบางส่วนกับสโมสรว่าเอ๊ะทำไมการ retire เสื้อเนี่ยต้องทำด้วยกับหนูจูดคนนี้เพราะเขาก็มองกันว่าการ retire เสื้อบอลเนี่ยต้องทำกับนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เด็กที่เพิ่งจะลงสนามไปให้กับทีมเพียงแค่ 44 เกมเท่านั้นโดยภายหลังนะก็มีการเปิดเผยออกมาเลยครับว่าสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทางสโมสรตัดสินใจ retire เสื้อของหนูจูดคนนี้เนี่ยก็เพราะว่า ทางด้านของหนูจูดเนี่ยทำเม็ดเงินมหาศาลถึง 25 ล้านปอนด์ให้กับสโมสรเป็นการสร้างกำไรให้กับทีมและก็เป็นการช่วยพยุงภาระทางการเงินของสโมสรด้วยหลังจากที่ทางสโมสรเนี่ยเจอวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักเลยนะที่เจอกับโควิด -19 แล้วก็พอหนูจูดเนี่ยย้ายไปสโมสรได้รับเงินมาช่วยเกื้อหนุนและก็ช่วยทีมอยู่รอดได้นั่นเองนะครับแทนหนูจูดคนนี้ครับติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ลงแทนที่ของเมสันเมาส์ในครึ่งหลังในเกมที่อังกฤษเนี่ยถล่มซานมาริโนไปได้ 5-0 และวันนี้ผมจะพามารู้จักกับเจ้าหนูจูดคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ ชื่อเต็มคือจูดวิกเตอร์วิลเลียมเบลลิงแฮมนะครับเขากำลังจะอายุ 18 ปีครับในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้เขาเกิดที่สตรูบิชนะครับที่ประเทศอังกฤษเขาเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของมาร์คเบลลิงแฮมโดยมาร์คเนี่ยเป็นตำรวจยศจ่านะครับประจำสำนักงานตำรวจของย่านเวสต์มิดแลนด์โดยในอดีตเนี่ยพ่อของหนูจูดคนนี้ถือเป็นตำนานของวงการฟุตบอลระดับนอกลีกนะครับเขาเนี่ยเคยยิงได้ราวๆ700 ประตูจากการลงเล่นไป 850 เกมนะครับและเขาเนี่ยตระเวนเล่นให้กับทีมนอกลีกมาแล้วกว่า 15 สโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นรีมิงตันซัตตันโคฟิลและก็สโตบริดจ์ทำให้หนูจูดเนี่ยอยากเจริญรอยตามคุณพ่อของเขาในการเป็นนักฟุตบอลครับ หนูจูดคนนี้ครับเริ่มเข้าทีมเยาวชนของเบอร์มิงแฮมตั้งแต่อายุ 7 ขวบนะครับแล้วก็ได้เล่นในทีม U8 ปีของเบอร์มิงแฮมแล้วก็ได้ฝึกปรือฝีเท้าเรื่อยมาและเขาเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆในทุกรุ่นอายุเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งหนูจูดอายุ 15 ปีเขาได้ประเดิมสนามให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเมื่อ 15 ตุลาคมในปี 2018 นะครับโดยเป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรองของเกมนะครับที่เจอกับ Nottingham Forest ในรุ่น U23 ปีของเบอร์มิงแฮมในตอนนั้นและเขาเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีมในวันนั้นได้ในช่วง 3 นาทีสุดท้ายของเกมอีกด้วยนะครับเด็ก 15 นะครับลงไปในช่วงท้ายเกมแล้วก็ทำประตูชัยให้กับทีมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ และจากฟอร์มอันโดดเด่นของนูจูดคนนี้นะครับทำให้เบอร์มิงแฮมเนี่ยใส่ชื่อของเขาเป็นหนึ่งขุนพลของทีมในทีมชุดใหญ่เลยนะครับในการเก็บตัว pre-season ก่อนที่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 จะเปิดฤดูกาลโดยเขาเนี่ยสามารถทำประตูได้ด้วยนะครับในเกมอุ่นเครื่องในตอนนั้นและสุดท้ายครับทีมของเป๊ปโคเต้ก็ให้เขาเป็นหนึ่งในทีมชุดใหญ่พร้อมกับมอบเสื้อหมายเลข 22 ให้แก่หนูจูดเบลลิงแฮมคนนี้ จูดครับไม่ต้องรอนานเท่าไหร่ครับกับโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมชุดใหญ่ของเบอร์มิงแฮมเป็นครั้งแรกเขาเนี่ยได้เป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพรอบแรกนัดที่เบอร์มิงแฮมครับไปเยือนพอร์ตสมัธนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเบอร์มิงแฮมโดยวัยเพียงแค่ 16 ปี 38 วันเป็นการทำลายสถิติของเทรเวอร์ฟรานซิสที่ยาวนานมาตั้งแต่ปี 1970 เลยนะครับก็ถือว่าหนูจูดคนนี้ลงปุ๊บก็ทำลายสถิติของเทรเวอร์ฟรานซิสทันทีครับ แม้ว่าวันนั้นนะครับเบอร์มิงแฮมเนี่ยจะแพ้ไปแบบขาดลอย 0-3 แต่ทางเบอร์มิงแฮมเมลนะครับสื่อท้องถิ่นของอังกฤษเนี่ยก็ยกให้หนูจูดคนนี้เป็นคนที่เล่นดีที่สุดของทีมและในอีก 19 วันหลังจากนั้นนะครับหนูจูดเนี่ยได้ประเดิมเกมลีกในเกมเดอะแชมป์ชิพอังกฤษในทีมชุดใหญ่เลยนะครับเขาเนี่ยลงเป็นตัวสำรองในเกมที่ไปเยือนสวอนซีซิตี้แต่น่าเสียดายครับเบอร์มิงแฮมแพ้ไป 0-3 ในวันนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของหนูจูดคนนี้ ถึงแม้ว่าหนูจูดครับจะอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็รับโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเขาเนี่ยลงเล่นในเกมลีกเยอะแยะมากมายเป็นตัวจริงหลัก 20 กว่านัดเลยนะครับและเขาเนี่ยก็ทำประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้โดดเด่นมากๆเลยนะครับโดยประตูแรกของเขาเนี่ยที่ทำได้กับเบอร์มิงแฮมชุดใหญ่คือเกมที่เบอร์มิงแฮมนั้นเปิดบ้านเอาชนะสโต๊กไปได้ 2-1 นะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับเบอร์มิงแฮมได้ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีกับอีก 63 วันเท่านั้น โดยหนูจูดครับได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ EFL ประจำเดือนพฤศจิกายนในตอนนั้น โดยรางวัลนี้ครับเป็นการวัดจากผลงานของนักเตะเยาวชนทั้งในเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันและก็ลีกทูและก็ไม่ได้มอบให้เฉพาะนักเตะในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่หนูจูดเนี่ยสามารถพิชิตรางวัลนี้ได้เพียงแค่อายุ 16 ปี เขาก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ EFL ไปซะแล้วนะครับในตอนนั้นและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของหนูจูดคนนี้นะครับทำให้เขาได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่มากมายครับ ทั้งในพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาและก็ลาลีกาสเปนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวอย่างหนักเลยว่าหนูจูดคนนี้น่าจะไปสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกามาปิดดีลคว้าหนูจูดคนนี้ไปในวัย 17 ปี ดึงหนูจูดคนนี้ไปจากเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็ดึงไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดที่มีการย้ายทีมในวัย 17 ปีในตอนนั้น ซึ่งดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะต้องจ่ายเงินโบนัสให้กับเบอร์มิงแฮมอีก 5 ล้านปอนด์ครับสำหรับค่าตัวของหนูจูดคนนี้ครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยดอร์ทมุนด์ต้องจ่ายกับเบอร์มิงแฮม 30 ล้านปอนด์แล้วก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับหนูจูดอีก 52,000 ปอนด์นะครับก็นับว่าเป็นค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลที่บอกไปต้นคลิปเลยครับตอนแรก 145 ปอนด์ต่อสัปดาห์คราวนี้กระโดดเป็น 52,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ครับหนูจูดเนี่ยจะย้ายไปดอร์ทมุนด์ได้ไม่ถึงปีนะครับแต่ว่าเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนแฟนๆดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ต่างชื่นชมและก็เขาคนนี้ครับค่อยๆเข้ามาเป็นกำลังหลักของเสือเหลืองและถึงแม้ว่าปีหน้าทางดอร์ทมุนด์ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเป็นมาโกโรเซ่มาคุมทัพแต่ก็เชื่อนะครับว่าหนูจูดคนนี้ก็ยังคงจะเป็นส่วนสำคัญของดอร์ทมุนด์เช่นเคยนะครับผมเคยเห็นเจ้าหนูคนนี้เล่นไหมชื่นชอบเขาหรือเปล่าและคิดว่าเขาคนนี้จะย้ายกลับมาในอังกฤษในอนาคตไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูมหัศจรรย์แห่งถ้ำเสือเหลืองจูดเบลลิงแฮม เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ